สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำ intro นะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าถ้าถึง ห้าสิบ sub แล้วเราจะมาสอนทำ intro วันนี้ก็จะมาสอนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มี ห้าสิบห้า sub แล้วนะ ก็ต้องโหลด KineMaster มาก่อนนะคะ หาได้ที่ Android แต่ไม่แน่ใจว่า iOS มีหรือเปล่านะ เพราะว่าเราก็ใช้ Android นั่นแหละ เสร็จแล้ว เออ มันจะมี KineMaster Pro นะคะ ให้โหลดอันนั้นมาเลย มันจะมีขึ้นอยู่อันแรกเลยนะ search ว่า KineMaster Pro มันก็จะมา มันก็จะมีอันแรกเลยนะ โอเค เราก็กดเข้าไปตรงปุ่มส้มๆนะคะ แล้วก็กดคำว่า Empty Project นะคะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ โอเคนะคะ เออ เราก็กดไปคำว่า Media Browser นะคะ แล้วอันนี้นะคะ เราจะใช้รูปที่เราโหลดมาหรือรูปที่ KineMaster เขาให้มาก็ได้นะคะ เราจะใช้รูป ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าใครจะใช้รูปที่ดาวน์โหลดมาก็ได้ แต่เราจะใช้รูป background หรือว่ารูปที่ KineMaster เขามีไว้ให้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เราจะสอนเด๊ะๆอย่างที่เราทำไปเลยนะ ที่เห็นในคลิปของเรานั่นแหละ ก็จะได้มาอย่างนี้นะคะ เขาจะให้มา ห้า วิ เราก็เลื่อนไปนะคะ กดไปทีนึง แล้วก็ลากตรงสีเหลืองๆนะคะ ลากไปให้ถึง สิบ วิ จะมีเลข สิบ อยู่ข้างบนนะคะ สิบ จุดเท่าไหร่ก็ช่างมันนะคะ กดถูกทีหนึ่งก็จะได้มา สิบ วินะคะ โอเค เราก็กด ไปที่รูปครั้งหนึ่ง กดคำว่า color filter นะคะ จะใครจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะ แต่ที่เราใช้คือเราเปลี่ยนนะคะ เราใช้เป็นสีนี้ ใครจะเปลี่ยนก็ลองปรับแต่งดูได้นะคะ ปรับแต่งได้อีกอย่างกดไปอีกที่หนึ่งนะคะ กดคำว่า color adjustment นะคะ ก็จะสามารถปรับแสงได้เหมือนกันนะคะ โอเค เราจะไม่ปรับ เราจะเอาอย่างนี้นะคะ กดคำว่า layer นะคะ กดคำว่า text แล้วก็พิมพ์ชื่อช่องตัวเองลงไปอย่างนี้ พิมพ์เสร็จแล้ว แล้วก็ขยายให้ตามต้องการเราเลย แล้วเราก็เลื่อนตรงสีเหลืองนี่ให้มันสุดนะคะ พอสุดแล้วเราก็กดคำ เอ้ย กดจุดขาวๆว่าเป็น เป็นการเปลี่ยนสีนะคะ เราจะใช้เป็นสีดำ เออ ตรงนี้เป็นฟอนต์นะคะ ตัว A พิมพ์เล็กกับตัวใหญ่นะคะ อันนี้สามารถโหลดได้เลยนะ มีเยอะฟรีด้วยไม่เสียตังค์ เราก็จะใช้ฟอนต์ที่เราโหลดมานะคะ หรือฟอนต์ที่เราเอาทำ intro ปกติก็จะใช้อันนี้ เลื่อนลงมาช้าๆนะคะ จะเจอคำว่า shadow ให้กดไปที่จุดดำๆที่อยู่หน้า shadow อะ แล้วก็เลือก เลือกสีตามต้องการเลยนะคะ อยากให้เงาเป็นสีไหน เราขอเงาสีเทาเข้มนะคะ เออ กดคำว่า outline นะคะ จะใช้สีชมพู ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ แล้วแต่ โกนี่ก็เป็นแสงนะคะ มันก็ อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ก็เลยใช้แค่นี้พอ โอเค แล้วก็ขยายตามต้องการเลยนะคะ รู้สึกว่าเงามันอ่อนไป ขอเพิ่ม มันเข้ม โอเค แบบนี้นะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ ตอน ตอนนี้เราก็ต้องใส่เพลงไปแล้วนะคะ โอเค เราจะใช้เป็นเพลงไหนก็ได้นะคะ ที่ในไฟล์เรามีอยู่ เราจะใช้เป็นเพลง Nyan Cat ของเรา Nyan Cat อยู่ไหน Nyan Cat นี้นะคะ กดตรงนี้สามารถฟังเพลงได้นะคะ กดเพลง โอเค เราจะกดบวกไปเลยนะคะ แล้วเพลงก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันยังไม่ถึงท่อนฮุกใช่ไหม เราก็เลื่อนไปเลยค่ะ เลื่อนตรงสีเขียวเนี่ย ประมาณที่มันจะถึงท่อนฮุกได้อะ ประมาณนี้นะคะ กดไปทีนึงนะคะ เลื่อนช้าๆนะคะ จะเห็นรูป เอ่อ กรรไกร ให้กดรูปกรรไกร แล้วก็กดอันแรกนะคะ ปึ๊บ มันก็จะตัดไป แล้วก็กดค้างอันนี้นะคะ มันก็จะเด้งไปตรงนู้นแล้ว พอมันมาตรงนี้เราก็ลากมันมาเลยค่ะ อย่างนี้ โอ้โห โอเคนะคะ มันก็ประมาณนี้นะคะ ถึงท่อนฮุกพอดีด้วยนะคะ ตอนนี้ให้เราใส่กดไปที่ layer นะคะ กดคำว่า Image แล้วก็ใส่ไอ้มัดคอนของเราไปเลย ตรงไฟล์ไหนที่มันมีอยู่นี่ โอเค ไฟล์นี้ นี่ก็เป็นมัดคอตของเรานะคะ จะเห็นว่ามันทับตัวหนังสือนะคะ ให้กดจุดสามจุดตรงนี้ กดอันที่สองนะคะ Bring of Font ไม่ไม่ใช่ อันแรก Delete โอเค อย่างนี้นะคะ มันก็จะอยู่ข้างหลังแล้วเราก็เลื่อนให้มันสุดเลยนะ ประมาณนี้ ปรับจัดแต่งตัวหนังสือให้มันโอเคกับที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขอลดเสียงหน่อยมาว่า มันดังนะคะเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังกัน คือช่วงที่มันยังไม่ถึง ช่วงที่มันยังไม่ถึงท่อนฮุกอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราขอ ถ้าสมมุติว่าใครตัดมาแล้วช่วงที่มันเกือบถึงท่อนฮุกแล้ว เกือบถึงท่อนฮุกแล้วอะไรแบบนี้ อะไรแบบเนี้ย ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย นั่นแหละ นะคะ ให้เราฟังไปก่อน เกือบถึงให้หยุดพอดีนะคะ ให้หยุดตอนเกือบถึง แล้วก็กดรูป กดคือกดทุกอย่างอะ กดกรรไกร แล้วก็กดอันที่ เออ ไม่ใช่ กดอันที่สามนะคะ Split at Playhead อะไรนั่นแหละ โอเค มันก็จะทำการแยกนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้กับทุกอันเลยนะ กดกรรไกร กดอันที่สาม ทำกับทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูป เฮ้ย แต่เพลงไม่ต้องทำนะ ประมาณนี้นะคะ มันก็จะแยกกันสามอันนะคะ โอเค พอเราได้อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ เออ มันก็จะ โอ้ย เดี๋ยวเราขอทำให้มันเป็นแบบนี้ก่อน โอเค ตรงนี้นะคะ ตัวหนังสือจะอยู่นิ่งเนาะ ทุกอย่างอยู่นิ่งหมดเลย แต่ตรงนี้คือต้องหมุนแล้วไง ให้กดรูปภาพนะคะ แล้วก็กด Overall Animation เลยเนี่ย Overall Animation แล้วก็กดคำว่า ลิงนะคะ ใครจะกดอะไรก็ได้ไงนี่ มันมีหลายอย่าง แต่ว่าเอาเราจะมาสอนแบบที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นลิงนะคะ แล้วก็จะขยายรูปหน่อยนิดนึงนะคะ ลิงจะได้ใหญ่ๆ ประมาณนี้ กดไปที่ตัวหนังสือทีนึงนะคะ กดคำว่า Overall Animation เหมือนเดิมนะคะ กดคำ floating หรือว่า whipping ก็ได้นะ ให้มันขยับ แต่เราชอบใช้ floating นะ ลองมาดูกัน ประมาณนี้นะคะ หูจะแตกแล้วเนี่ย โอเค กดตรงปุ่มตั้งค่านะคะ แล้วก็ปิดสีส้มไปก่อน Audio นะคะ ตรงนี้เราจะทำการเปิดสองอันนะคะ ขีดแรกนะคะ เราจะใช้แค่ปรับให้มันเป็นหนึ่งวินะคะ อันนี้ก็หนึ่งวิ คือทุกอย่างอ่ะหนึ่งหมดเลย ปรับให้มันเป็นหนึ่งนะคะ เออ ปรับให้มันเป็นหนึ่งแบบนี้ กดคำว่า dot ไป มันก็จะเป็นสีดำๆก่อนมานะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีดำๆก่อนไป ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เออ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างที่ ที่เราทำตั้งแต่แรกนะ ก็จะอันนี้ เป็นอันนี้นะคะ ที่ของจริงที่เราใช้ แล้วก็จะใช้เป็นแบบนี้นะ ของจริง อันนี้คืออันที่สอนเมื่อกี้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ ถ้าจะเซฟนะคะ กดรูปเซฟตรงนี้เลย แล้วก็กดคำว่า Save Video to Gallery เลยนะคะ มันก็จะเซฟ Gallery แล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนกับการสอน intro นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย